อันนี้ก็ไหนๆก็มาที่ประเสริฐดีเซลแล้วมาดูแลบอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวผมปิดก่อน
นะครับ มาดูแลบห้อง
เดี๋ยวควันเข้า
อ่า มาดูอันนี้เป็นการ test หัวฉีดผมเคยมาแล้วนี่กระบวนการพวกนี้ใช่ไหม
<laughs> นี่เป็น นี่เป็น มาสด้าสองคันข้างหน้าเนี่ย
อ๋อมาสด้าสองนะครับ
ครับ
อืมอ่ามาสด้าสองคันนี้ทำอะไรครับ
ก็ ที่บอกว่าอันนี้ก็จะลอง test ดูว่าหัวฉีดมันดีอยู่ไหม
ครับ
ก็คือที่บอกว่าไปดึงอันนี้ก็จะเหมือนรีโวครับหน้าตาคล้ายๆครับคล้ายๆกันครับคล้ายๆรีโวบอกครับก็
อ๋อนะ ครับ
ดึงมาดูก่อน
แล้วเข้ากล้องจุลทรรศน์ป่ะ
ใช่ครับว่า
อ๋อนี่เหรอ
มันกลมอยู่ไหมเออถ้ามันกลมก็โอเคเราพอจะมีลุ้น
อ่า นี่กำยังอันนี้คือรูหัวฉีดใช่ไหม
ใช่ครับไอ้รูดำๆข้างในเนี่ยนะครับ
อ่าแล้วคำว่ากลมคืออะไร
คำว่ากลมก็คือมันไม่เป็นรูปทรงอื่นๆไม่มีรอยฉีกรอยอะไรออกไปครับเออถ้าเราหมุนๆดูเงี้ยครับโอเคยังพอจะกลมอยู่บ้าง
อ่า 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 ครับ
ก็โอเคเราเอาไป test เอาไปลุ้นดูบนแท่นได้อยู่
อ่าโอเคเดี๋ยวเอามันตรงนี้มาอีกทีหนึ่งนี่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านี้แทบจะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้วครับ
ไอ้ไอ้เข็มมันอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
เข็มอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่เราส่องกันอยู่ข้างบนนี้
อยู่ข้างในนี้ใช่ไหม อ่าอยู่ข้างในนี้ใช่ไหมอ่าแล้วบางอันนี่ผมเห็นนะตามคลิปนี่ดึงมานี่เคลอะมากเลยเคลอะตั้งแต่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นเพราะอะไรครับ
อันนี้ถ้ามันขึ้นมาข้างบนนี้ได้ก็คือแหวนมันรั่ว
อ๋อ
ครับ ถ้าถ้าดีๆก็คือเราดึงมาตั้งแต่จุดนี้ขึ้นมาต้องไม่มีเขม่า
ตรงหมายถึงตรงไหน
หมายถึงตั้งแต่ช่วงนี้ขึ้นมาครับต้องไม่มี
อ๋อเพราะแหวนแหวนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับพอแหวนรั่วก็เราก็จะได้เขม่าขึ้นมา
อ๋อได้เขม่าขึ้นมาบางคนตรงเนี้ยโอ้โหเป็นแบบตะกันแบบ
ครับ ใช่ครับก็คือ
เหมือนมีกาวเลยอ่ะ
ครับ เนี่ยถ้าอันไหนไม่ดีก็คืออันเนี้ยอันเนี้ยไม่ค่อยดีละอย่างเงี้ยครับอันนี้
อันนี้ฉีกอันนี้ฉีกอ่าอันนี้ฉีกอ๋อ
อันนี้ไม่ค่อยจะดีละ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่ค่อยกลมว่าไปครับ
อ่าแล้วถ้าอย่างฉีกนั้นขับได้ไหมครับ
ขับได้ครับขับได้หมดแล้วครับ
แต่เกิดแล้วแล้วไม่ดียังไงครับ
ก็อาจจะมีควันดำบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อนี่นี่นี่ฉีก
ครับ
นะครับมันทำไมถึงฉีกได้ครับ
อันนี้น่าจะการใช้งานด้วยส่วนหนึ่งครับ ก็ตอบไม่ได้
อืม
<laughs> รถมันใช้มาเยอะครับ
อ่าอ่า
มันพังตอนไหนบางทีเราก็ไม่รู้ครับเออถ้ามันกลมๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเค
ครับ ครับ
ครับ
มันจะมีหัวฉีดคำว่าอะไรนะ สกปรก
ครับ
ลนจนตีบมีไหมตีบนี่คือเหมือนว่าทางเดินน้ำมัน
ตีบ
ไม่ค่อยจะดี
ตีบนี่เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้แถวนี้ก่อนนะครับคือจริงๆมันมีนั่นแหละมีเยอะครับ
อ่าตีบ ตีบแล้วจะตันใช่ไหมตันแล้วก็จะแตกเห็นก็ว่าอย่างนี้
ตีบ ใช่ครับจะมีส่วนมากจะเป็น พวก ดีแม็ก ตัวแรกมันจะเป็นบ่อยครับมันจะบวม
อ่ามีบวมบวมอีกใช่
ครับเดี๋ยว
มีตีบ มีบวม
เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ
มีตัน มีแตก <laughs> แล้วก็พังนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องหัวฉีดนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล ควรจะดึงแล้วก็มาเช็คแล้วนะครับบางคนบอกก็ยังปกติอยู่ก็เราไม่รู้มันปกติ ไปวัดไปตลาดไปบิ๊กซีไปโลตัสแล้วปกตินะครับพอดันขึ้นเขายาวๆหวยมันจะไปออกทุกทีนะครับแล้วมันจะไปออกที่ต่างประเทศทุกทีนะครับมาในประเทศคือในประเทศเราใช้เนี่ยแป๊บๆก็พักพอเราขับไปต่างประเทศเนี่ยนะครับมันจะลากยาวอยู่นะฮะ อันนี้ผมก็มาทำเอารีโวคันนี้มาทำเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า
อ่าอย่างเงี้ยครับ กินข้างเหลือตัวนิดเดียว
อืม
ปกติตัวมันก็จะต้องเต็มเต็มอย่างนี้ครับ
อืม
ตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้มันก็จะต้องเป็นไซส์เดียวกัน
อืม
อันนี้ก็คือละลายละ
อ๋อมีละลายได้ด้วย
กินเข้ามาด้านข้างครับ
ครับผม
อันนี้ปกติเสียตามปกติครับ
อ่าอ่าโอเคแล้วที่เขาบอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนแหวนตัวไหนแหวนครับมาดูอีกทีนึงครับ
อันนี้อันนี้ไม่เห็นละ
อ่าเดี๋ยวตรงนี้ก่อนอ่าที่ส่องอยู่
นะครับแหวนก็จะอยู่ตรงปลาย
ใช่ไหมอ่า
ครับ
แหวน
มันก็จะอยู่ตรงนี้
อ่า อ่านี่เสียบเข้าไปมันจะมันก็จะไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะอ่าโอเคที่บอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนแหวนคือตัวนี้เหรอครับ
ครับ ครับอันนี้จะแน่นนิดนึง ครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้ครับ
มันสึกด้วยเหรอครับพวกนี้
สึกครับเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นมันเป็น
มันเป็นอะไรวัสดุอะไรฮะ
ถ้าอย่างนี้ก็เป็นทองแดงชัดๆเลยก็คือมันเป็นทองแดงคือจริงๆหน้าที่มันก็คือใกล้เคียงกับประเก็นฝาสูบนะครับ
ครับ อืม อื
ก็คือข้างล่างฉีดไปปุ๊บจุดระเบิดไอเนี่ยต้องซีลแรงดัน
มอืม มันก็คือปลั๊กเกนนั่นแหละอ่ะอ่าอ่าหน้าที่มันใช่ไหม
ใช่ครับ เวลาระเบิดเข้ามาทีนึงก็อาจจะกินหน้าสัมผัสมันไป
อ๋อนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่
ครับ มีอายุขาย
มีอายุการใช้งานนะครับที่คุณโจบอกแสนห้า
ครับ แสนห้าดึงมาจะยังไม่ค่อยพังก็เปลี่ยนก่อนเพราะ
อ่า เราชิงเปลี่ยนก่อน
ถ้ามันพังไฟมันลามขึ้นมาข้างบนละ
ครับ
การจุดระเบิดอะไรมันลามเข้ามาข้างในละมันจะมีอย่างอื่นเสีย ครับที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่แหวนตัวละไม่กี่สิบบาท
เสียตามไป อ่าอ่า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นนี่นะครับไอ้นี่ที่ทุกคนจะต้องเปลี่ยนนะครับ ทุกคันจะต้องเปลี่ยนนะผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะ พวกนี้เราก็ต้องมีการตรวจเช็คอีกนะครับใช่ไหมฮะตรวจเช็คอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรตรวจเช็ค
ก็จะดูว่ามันจ่ายเข้าสเปคไหมอะไรเงี้ยครับ
การฉีด อ๋อแล้วเราต้องฉีดน้ำมันเลยเหรอ
อ่าก็จะดูว่ามันรั่วไม่รั่วก่อนครับเพราะว่าคันนี้เขาเข้ามาลูกค้าแจ้งว่าควันขาว
อืม
ผมดึงมาดูแหวนก็อยู่ดี
ควันขาวเกิดจากอะไรครับถ้าคร่าวๆตามประสบการณ์
เท่าที่ลองไปป้ายท่อไอเสียเขาดูผมคิดว่าเป็นน้ำมันเครื่อง
เป็นที่อะไรนะ
<laughs> ผมคิดว่าน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องยังไงอ่ะ
น่าจะน่าจะเทอร์โบเขาขาดมาก่อนนะครับ
อ้าวไปที่เทอร์โบละ
ประมาณนั้นครับ
อ่า
แต่เราดูตรงนี้แล้วมันไม่เจออะไรก็เราจะได้
เทอร์โบขาด
จะได้ตัดประเด็นไปก่อน
อ๋อก็แยกต้องแยกแยกประเด็นขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
ครับ คือถ้าเราดูส่วนนี้แล้วไม่เป็นไรก็จะได้ดูอย่าง
เดี๋ยวอันนี้อันนี้มาด้าดีเซลป่ะครับ
ตัวนี้ครับผมดีเซลมาด้าสองครับ
อ๋อดีเซลดีเซลมาด้าสองดีเซล
อันนี้ก็ ตัวยุ่งเหมือนกัน
อ่าตัวนี้ดีเซล เพราะเบนซินมันจะหัวฉีดมันไม่ยาวขนาดนี้ใช่ไหม
ตัวนิดเดียวครับเบนซิน
อ่าอ่า
เบนซินเป็นถ้าเป็น Skyactiv ตัวแค่นี้
อ่าอ่า
ครับหัวฉีด direct ตัวนิดเดียว
ครับ ที่นี่ก็จะ เฮ้ยประเสริฐดีเซลนี้เปิดมากี่ปีแล้วรุ่นคุณพ่อเลยครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีแล้วนะครับสามสิบกว่าปีแล้ว
<laughs> ตั้งแต่ผมขันน็อตไม่เป็นแล้วครับ
อ่าตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็เจอคุณพ่ออยู่นะครับประเสริฐดีเซล ผมอยากจะคุยกับคุณโจเรื่องปั๊มอีกนะ อ่าเดี๋ยวเอาเอาตัวนี้คร่าวๆไปก่อนเนี่ยเราก็ตรวจสอบนะฮะ นี่จะทำให้ผมดูเลยเหรอ
นั่นไหนครับ
อันเนี้ย
อ๋อถ้าบกไม่ไปไหนผมก็จะรันแล้ว <laughs> ครับ
อ่าโอเคโอเคครับรันรันรันอยากดู ดูไปก็ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างดูบ่อยๆก็อาจจะรู้เรื่องนะครับ บางทีก็อยากจะคุยต่ออีกนะครับไอ้ที่อุปกรณ์ที่มันเสียได้เสื่อมได้นะครับมันจะมีปั๊มอะไรอีกนะปั๊มดีเซลแรงดันสูง
ก็ ปั๊ม ปั๊ม common rail ก็ดูในรถเบื้องต้นได้เหมือนที่นั่งดูเทอร์โบเมื่อกี้ครับ
ครับ
มันก็จะมี ค่าที่ อี ซี ยู มันสั่ง
เออแล้วเมื่อกี้ดูปั๊มผมได้ผม
ดูแล้วครับ
เราดูแล้วใช่ไหม
ดูให้แล้วครับ
คือเราดูล่วงหน้าได้จากเครื่อง โอ บีดี
ใช่ครับเพราะว่าปั๊มนี่ถ้าถ้าเราดูแล้วมันผ่านในรถส่วนมากจะไม่ถอดเสียยากครับ
อืม ครับ อืม
ถ้าใครปั๊มเสียคือหัวฉีดก็จะหนักเลย
อ่า แล้วปั๊มมันเสียได้ไงครับเนี่ยคำถาม
ส่วนมากน้ำมัน
<laughs> แบบ user user
น้ำมันไม่ดีครับบก
<laughs> น้ำมันไม่ดีน้ำมันไม่ดีเราก็เติมปั๊มปั๊มอ่ะ
ครับ
<laughs> แล้วอย่าถามว่าปั๊มไหนไม่ดีตอบไม่ได้อีก
ส่วนมากส่วนมากถ้าเป็นไอ้พวกที่ใช้ ใช้บนดอยครับพวกนี้บ่อย
น้ำมันไม่ดีโอ้โหน้ำมันไม่ดีนี่พูดลำบากเนาะเพราะว่าเราก็เติมกันบ้านๆเราก็
ลูกปั๊มจะแขวนไปเลย
จะค่ายสีอะไรก็ตามนะครับ
อืมมี
นะตาอะไรก็ตามเราก็ต้องเติมนะครับ
มีซากรีโวให้บก
อาจจะต้องพึ่งในเรื่องของ
ลูกหนึ่ง
ตัว additive เพิ่มเติมเข้าไปก็จะดีนะฮะ
อันนี้ อันนี้น้ำมันฝั่ง ฝั่งอ่า ฝั่งค่อนไปทางพม่า
อื
ครับ
ม เนาะ
อย่างเงี้ยครับอันนี้คืออันนี้ไม่ได้ออกมาโดยสวัสดิภาพอันนี้ผมเอาค้อนตีออก มันกิน
อืม
เนี่ยครับรอยมันสึก เนี่ยใช่หมดเลยครับเพราะจริงๆเนี่ยมันมีแบริ่งเป็นทองเหลืองอยู่
อืม อืม อืม
เนี่ยครับ
ครับ
กวาดหมดเลย
อืม
คือใส่เข้าไปเนี่ยเราเห็นว่ามันมันไม่คล่องแล้ว
อืม
ครับคือมันล็อกทั้งลูกเลยนะครับ
อ่าเพิ่งเติมมาเต็มถังเลยบอกฝั่งนู้นเนี่ย
เพราะว่า เพราะว่า clearance มันน้อยครับยิ่งมันทำแรงดันสูงอะชิ้นส่วนแบบนี้ clearance ก็ยิ่งน้อย
อ่า
อันนี้ก็ ปกติ นี่รีโวปกติก็คือต้องคล่อง
อ่า ครับ
ไม่มีอะไรเลยต้องเอามือหมุน
อันนี้เกี่ยวกับน้ำมันน้ำมันดีเซลล้วนๆเลย
ต้องได้ ครับเพราะว่าตัวมันมันใช้น้ำมันดีเซล
ใช่ไหมครับ
หล่อลื่นตัวเองอยู่
ครับ
ครับอันเนี้ยคือ อันนี้ค้อนค้อนตีออก
เป็นที่มาผมรู้ละเป็นที่มาที่คุณจะต้องดูแลในเรื่องของสาร
ครับ
additive นะครับหรือใช้น้ำมันที่มีคุณภาพ นะฮะ
อันนี้ก็คือมันตายทั้งลูกแล้วครับก็คือจบข่าวแล้ว
ครับ
เนี่ยครับกินกันขนาดนี้ครับ เหล็ก
อ่ะโอเค
ก็ยังสึกครับผม
อ่ะต่อเลยครับคุณโจกำลังจะทำนี่ต่อผมเองก็ นะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนนี้ก็หวังจะได้ความรู้ในการบำรุงรักษานะครับรถยนต์ของเราแต่บำรุงยังไงก็ต้องวันหนึ่งก็ต้องมีการเขาเรียกว่าถอดชิ้นส่วนออกมาดู นะฮะคำว่าบำรุงบางทีอย่างเงี้ยมันก็ต้องถอดอย่างของผมนี่ถอดก่อนที่มันจะเสียแต่อย่างคันนี้เสียแล้วค่อยมา มาซ่อมของผมนี่รีโวของผมนี่ เมื่อถึงระยะที่มันน่าจะทำคุณโจยังบอกว่าระยะ ต้องสองแสนตอนนั้นที่ผมมาตอนนี้สองแสนเจ็ดละ วันนี้ก็ยัง ต้องตรวจสอบอยู่นะครับ เรื่องหัวฉีดนี้ น้ำมันเรื่องน้ำมันนะครับเรื่องน้ำมัน อุปกรณ์ทั้งหลายของรถยนต์นี้น้ำมัน มีผลนะครับ เครื่องนี้แพงไหมครับ
ตัวนี้ตอนนี้ก็น่าจะสองล้านแล้วครับ
สองล้าน แรปเตอร์แรปเตอร์ วี หก คันหนึ่ง <laughs> แล้วสมัยก่อนนี่คุณพ่อใช้ยุคเครื่องนี้ไหม
ไม่ไม่ได้ใช้ครับ
อ่าถ้าคุณพ่อนี้ต้องเป็นยุค สามสิบกว่าปีที่แล้วต้องยุคโบราณกว่านี้ใช่ไหม
ครับ เมื่อก่อนหัวฉีดมันไม่ได้มีอะไรครับบกเพิ่มมีสปริง
อันนี้ก็ยุคใหม่ อืม ครับ
โหลดตัวเดียวแรงดันเข้าก็เปิดเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ครับ <laughs> มันมีสัญญาณไฟฟ้าไปคุมอีกรอบ
อ๋อพูดง่ายๆมีเทคโนโลยีมากขึ้นอุปกรณ์ที่จะใช้ก็ต้อง สามารถที่จะตรวจสอบมันได้คุยง่ายมันก็ต้องแพงขึ้นประมาณนั้นเลย อ่ะได้ยินเสียงสัญญาณตึ๊ดตัดตึ๊ดตัดนี่คุณโจกำลังทำอะไรครับ
อันนี้ก็เช็คว่าตัวขดลวดโซลินอยด์ข้างในมันยังดีอยู่ไหม
อ๋อ
ครับ
เออ
คือถ้ามันช็อตไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วเราจะได้ไม่ต้องฝืน เดินขั้นตอนให้มันครับก็ยกลง
อืม กระบวนการอย่างรถที่จะเช็คอย่างเงี้ยอย่างรถของบกเนี่ยต้องถอดมาเช็คนี้ไหมหรือเมื่อกี้ที่ดูจาก โอ บี ดี ทู นี่เอ้ย โอ บี ดี เนี่ยมันสามารถจะเช็คได้เบื้องต้นก่อนไปแล้ว
ก็มันจะดูได้ว่าสี่หัวนี่มัน balance กันไหม
อ๋อก็เบื้องต้นไปก่อนแล้ว
ครับ เบื้องต้นก็คือเออแล้วอาการรถมันไม่ได้ออกแบบมีควันขาวควันดำอะไรเงี้ยถ้าเบื้องต้นประมาณนี้ก็คือไม่มีเหตุอะไรก็ไม่ถึงระยะก็ไม่ต้องถอดครับ
ครับ อืม ครับครับครับ
นี่ก็ดูว่า
อันนี้คือดูรั่วเหรอครับ
ใช่ครับ
แต่เราอันนี้เราใส่น้ำมันไหมยัง
ครับมีแรงดันเรียบร้อยละ
อ๋อ
พันหกร้อยบาท
เอาแล้วน้ำมันทำไมไม่จ่ายออกมา
อ๋อมันไม่ได้เปิดหัวฉีดคือเราจะดูว่าไม่มีสัญญาณมาก็คือต้องไม่มีหยด
อ๋อ โอเค
ไม่มีรั่วต้องไม่มีอะไรเล็ดลอดออกมา
อ่า อ่าอันนี้เขาเรียกเช็ครั่ว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
นั่นก็คือถ้าเอามาเช็คแล้วก็ไอ้ปัญหาประมาณที่มานั่งสงสัยแบบหัวฉีดหยดไหมคือไม่ต้องสงสัยละถ้ามันอยู่บนแท่นไม่รั่วก็คือไม่รั่ว
อ่าโอเค อ่าก็แยกแยกอาการไป อ่าถามต่อครับตอนนี้จังหวะทำอะไรครับวอร์มเหรอ
ครับ อันนี้กำลัง warm ครับ
วอร์มเพื่ออะไรครับ
warm ก็คือให้ตัวแท่นมันได้อุณหภูมิครับ
กำลังทำตาอะไรต่อนะอันนี้
ก็เช็คการจ่ายน้ำมัน
เช็ค อ๋อเช็คการจ่ายน้ำมัน
ครับแล้วเราเอาปลายใส่เข้าไปข้างในละ
ครับครับ
ครับมันจ่ายเท่าไหร่ปุ๊บก็เข้ามานี่ตัวอ่าน ครับ
อ่ะเครื่องรันเสร็จเรียบร้อยเราได้อะไรจากตรงนี้บ้างคุณโจอธิบายง่ายๆนะอย่าเอาลึกมาก
ครับ ก็ ครับก็คือมันก็จะมีสเปคครับบอกว่าอ่าคุณจะ ฉีดอยู่เท่าไหร่ อ่า ร้อยสิบบวกลบสิบสอง
อืม
ก็จะดูว่าอ่ะสามสี่ตัวนี้อยู่ในเลนไหมร้อยสิบมันก็ให้ผ่านนี่มีไม่ผ่านอยู่ตัวหนึ่งนี่หลุดไปเหลือสี่สิบเอ็ดก็อันนี้เดี๋ยวก็ต้องดูทีหลังว่ามันมีอะไรเสีย
อืม อ๋อนี่คือการตรวจเช็คนะครับผม
ครับ ครับมันก็จะมีมีให้หมดอะครับอันนี้รอบนี้สิบเอ็ดบวกลบหกอะไรเงี้ยครับ ก็จะต้องมาไล่ดูว่า
อืม
รอบสูงอยู่ในเลนไหมรอบต่ำอยู่ในเลนไหม
ครับถ้าไม่ใช้เครื่องพวกนี้ในการตรวจสอบไม่มีสิทธิ์เลย
ก็ ไม่ทราบครับนะอย่างมากก็คือรู้ว่ามีสิบรูออกสิบรูอันนั้นก็สุดละครับ
ครับผมครับ อ่ะโอเค ครับผมครับ